คืนหนึ่ง ที่วัดป่าหนองกก หลวงพ่อแดง พระธุดงค์ผู้เคร่งครัด ได้เดินทางมาถึงวัดร้างกลางป่าลึก วัดนี้มีชื่อว่า วัดดงมะไฟ ซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นวัดต้องสาป ชาวบ้านล่ำลือกันว่า เคยมีพระในวัดนี้กระทำผิดศีลอย่างหนัก หลายรูปทำผิดวินัย ไม่สำรวม บางรูปติดสุรา บางรูปถึงขั้นเบียดเบียนโยมและยักยอกทรัพย์สินของวัด สุดท้าย วัดแห่งนี้ก็ถูกทิ้งร้างเพราะเกิดเหตุการณ์สยองขวัญ ชาวบ้านที่เข้าไปใกล้วัดยามค่ำคืน มักได้ยินเสียงร้องโหยหวน และบางคนเห็นเงาสูงใหญ่ ยืนอยู่ใต้ต้นโพภายในวัด แม้จะมีเสียงเล่าลือมากมาย แต่หลวงพ่อแดงไม่หวั่นไหว ท่านตั้งใจจะมาปรากฏที่วัดร้างนี้เพื่อสวดมนต์และอุทิศกุศลให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย พอค่ำลง บรรยากาศรอบวัดเงียบสนิท ลมพัดผ่านยอดไม้ เสียงใบไม้เสียดสีกัน เหมือนเสียงกระซิบจากดวงวิญญาณ หลวงพ่อแดงนั่งภาวนาใต้ต้นโพ แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้นจากลานวัด โอ้ย โอ้ย เสียงนั้นยาวนานน่าขนลุก ราวกับเสียงของสิ่งมีชีวิตที่เจ็บปวดทรมาน หลวงพ่อแดงลืมตาขึ้น และพึมพำเบาๆ เอาละ วิญญาณดวงไหนมาปรากฏตัวให้เห็นเถิด ทันใดนั้น เงาร่างสูงใหญ่ เกือบห้าเมตร ก็ค่อยๆปรากฏขึ้นกลางลานวัด เปรตร่างดำสนิท ตาแดงก่ำ แขนยาวลากพื้น ปากกว้างฉีกถึงหู เปรตตนนั้นก้มลงมา มองหลวงพ่อแดงพร้อมเปล่งเสียงอันโหยหวน ข้าทรมาน ข้าหิวเหลือเกิน ด้วยความทรมานของเขา จึงอุทานออกมา เป็นเสียงที่น่าสยดสยอง หลวงพ่อแดงจ้องมองมัน ด้วยสายตาสงบนิ่ง เจ้าคือผู้ใด ใหญ่ต้องมาทุกข์เช่นนี้ด้วย เปรตตัวนั้น ตัวสั่น มือขยุ้มอากาศ ข้าเคยเป็นพระในวัดนี้ ข้าคือหลวงพ่อการ ข้าเคยรับสินบนจากโยม ข้าเคยโกงเงินทำบุญ ข้าเคยกระทำผิดศีลหนัก ตอนนี้ข้าต้องมารับกรรมเป็นเปรต พอมันเล่าจบ มันก็เดินจากไป ส่วนหลวงพ่อแดง ท่านก็ได้นั่งภาวนาต่อไป โดยเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากคืนนั้นผ่านไป รุ่งเช้าหลวงพ่อแดงเดินไปยังหมู่บ้านใกล้ๆ และถามผู้เฒ่าแก่เกี่ยวกับหลวงพ่อการ ผู้เฒ่าจันเล่าว่า สมัยก่อน หลวงพ่อการเป็นเจ้าอาวาสของวัดดงมะไฟ แกขี้โกง เอาเงินวัดไปใช้เอง กินเหล้า ล่อลวงโยมสาวๆ แล้วยังใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายคนที่ขัดขวาง จนสุดท้าย ถูกฆ่าตายคาวัด ไม่มีใครทำศพ วัดเลยถูกปล่อยร้างตั้งแต่นั้นมา ชาวบ้านอีกหลายคน ก็เสริมว่าพวกเขาเคยเห็นเปรตตัวสูงใหญ่ที่วัดและไม่กล้าเข้าไปใกล้ คืนนั้น หลวงพ่อแดงกลับไปที่วัด พร้อมกับชาวบ้านสามคน ได้แก่ลุงผัน ช่างไม้ผู้กล้าแกร่ง พี่สม และหมอธรรมประจำหมู่บ้าน และไอ้คงเด็กหนุ่มจอมบ้าบิ่น เมื่อพวกเขาก้าวเข้าไปในลานวัด เปรตหลวงพ่อการก็ปรากฏตัวขึ้นทันที มันร้องเสียงก้องไปทั่ว ข้าไม่ต้องการบุญ ข้าแค้น ข้าจะฆ่าพวกเจ้า เปรตใช้พลังอาคมทำให้พื้นดินสั่นสะเทือน เถาวัลย์รอบวัดพุ่งขึ้นมา เหมือนมีชีวิต ไอ้คงร้องลั่น เฮ้ย มันใช้ไสยศาสตร์ได้ด้วยเหรอวะ หลวงพ่อแดง ท่านตั้งสมาธิแน่วแน่ และเริ่มสวดบทพระปริตร เสียงสวดมนต์กึกก้องไปทั่ว เปรตเริ่มร้องด้วยความเจ็บปวด มันยกมือขึ้น ปิดหู แต่หลวงพ่อแดงไม่หยุด ท่านสวดต่อด้วยน้ำเสียงหนักแน่น จงปล่อยวางซะเถิด อดีตที่เจ้ากระทำไว้ เจ้าต้องชดใช้แล้ว เปรตพยายามต่อต้าน แต่แสงแห่งบุญจากหลวงพ่อกลับแผ่ขยายออกไปเรื่อยๆ สุดท้าย ร่างของมันเริ่มเปล่งแสงสีดำออกมา ก่อนจะค่อยๆละลายไปกับอากาศ ข้าข้า ข้าผิดไปแล้ว เสียงสุดท้ายของมันแผ่วเบา หลังจากเปรตสลายไป ความอาถรรพ์ของวัดก็หายไปด้วย ชาวบ้านเริ่มกลับมาเยี่ยมวัดอีกครั้ง หลวงพ่อแดงช่วยทำพิธีบำเพ็ญกุศลให้อดีตหลวงพ่อการ เป็นครั้งสุดท้าย และประกาศให้วัดดงมะไฟ กลับมาเป็นวัดที่ชาวบ้านสามารถเข้ามาทำบุญได้อีกครั้ง จากนั้นวัดดงมะไฟก็ไม่ถูกเรียกว่าวัดร้างอีกต่อไป กลายเป็นวัดที่เต็มไปด้วยแรงศรัทธาและความสงบสุขแทนที่ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เรื่องราวดีๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม ขอบคุณครับ